โอ้คือเห็ดเฮียแท้พูดอ่ะ
เออบ่เป็นหยังมันหลายอยู่ครับขวดบ่เฮียกินเบิดบ่เนี่ย
ฮะ
กินเบิดบ่เนี่ย
กินอยู่ไสนี่
กินนี่แหละห้องหัวหน้าเนาะนี่แหละหัวหน้า ที่มาพร้อมเจ้านี่แหละ
จังไดโอ้
ขึ้นไปเลยนี่
คือหลายเลย
ไก่มันขานะ ขาตรงนี้ นี่แค่คนลาบ
ฮะ
เออ ขัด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 เบียร์บ่
ฮะ
ขัดเบียร์
โอ้ยเอาไปใส่ <laughs> ก้อยก้อยส้มพี่น้องก้อยส้ม
มาก้อยสมบ้าสิ
เบิ่งในฟักเต็มที่แล้วคุณ
ดีเขาใส่กินว่ามันเบิดสองสามขวดแล้วถึงว่าก้อยสมตรงไหนผิดสูตรของตัว
ว่าโอ้มันจังคือนี่
ไปหอมมาน้องไปหอมมาใส่ส่วนหอมมาล่างไป
เดี๋ยวมันสิแล้วอยู่นี่เนี่ย
แล้วแล้วว่าเอาเปียกมันฟักมันคือสิบ่แล้ว
ยัง อืม
ให้มันให้แม่
เด้อก้อยส้มพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้
อืม
ฟักเนื้อฟักเนื้อมื้อ
ลงคลิป
นี่ฮะ เอาหอมมาน้องหอมมา
ครับ
อืมเอาหอมมาล่างแล้วซอยของพี่ก็มีอยู่หอมไปดิเอาหอมมายังเอาซอยใส่ซอยกัน โอ้เดี๋ยวพี่มัดมือกันดีๆกันนะ
บ่เบาบ่ครับท่านนี่
บ่พอแล้ว
เออ
เอานี่มาพี่ซอย
โอ้วันนี้หอมบ่พอ
เออละมาแล้วเจ้าเจ้าเลยฮะโอ้ยไปล่างล่างน้อง ซอยเอาพักไปหอมเปรี้ยวนะจะได้ดันตู้นะ
เอาออกมาผมบ่กล้าค้นเด้บ่กล้าค้นเด้
มา ไม่บ่กล้าคือจะบ่กล้าคน
อืม ของหายนี่ยากเด้
นี่ ใช้บางๆอ่ะ
อืม
อันบักเกลือเขียวมายืนเฝ้าให้หยังหาดูหอมเปรี้ยวได้ตู้น้อง นี่ถุงนะถุงนี่ถุงตัวถุงหอมนะ เอาหอมเปรี้ยวก็พร้อมผสมกันเข้าไป เพราะว่าตับมันหน่อยเขาเรียกว่าผสมตืม
แค่แค่ปีบอกปล่อยตัวตอนนั้น
เออบังเขาปล่อย
วันนี้เขาปล่อยมันก็ต้อง
กินทอดไข่ทั้งมี มีอย่างอ่ะ
ทอดไข่
กระลำก็มาล่างกิน
มีผักกาดขาวจะกินกะหล่ำ
ก็กะขาวนิดหน่อย สิอุ่นมันนี่คันอุ่นกับไปอุ่นนี่ฮะเตาข้างนอกอ่ะเตามีเอาไปเลย เอาไปแซมหมูอ่ะ
อ๋อ มีน้อย
สิ้น
อืม
อืม
โอ้
แต่ว่าบ่บ่ต้องเอาขว
ยมันบ่เป็นหน่อยๆเด้ขั้นสมผัก
เกียร์ตั้งอยู่ซื้อนี่
พริกครับ
เอาขวดอยู่ในหัน
เบิดละ
โอ้ย
โอ้ยจามหัวห้าจีเลย
ช็อตเด็ด ใส่ใส่ใส่ สุลุสุนัว
ตัวสิมันทายเห็นหยัง อันแนวนี่ฮะมันเป็นแต่ทายดิ
เอาซอยยุดเบิ้ลเลยสิซอยยุดแต่เรื่องจะทุ่มหรือซอยยุดเนี่ย
โอ้ย
มันบ่พอเลยนะ
สองทุ่ม
สองทุ่มเหรอ
โอ้ยบ่พอไหนสองซ่อนเครื่องละฮะ
ทุ่มเดี๋ยวก็มา ก็ไม่เกินเราเดี๋ยวนี้ฮะ
ซ่อนเครื่องซ่อนเครื่องอะพามีบ่ตู้ได้หัน
เดี๋ยวแต่
เออแม่นลำพา มีบ่ลำพาเนี่ย
ลำพาลำพาเลย เออ ก็น้ำปลามีอยู่
ก็ต้องป่ามีอยู่สำรองโอ้เหนียวทีนี้
เขาใส่เกลือเลยเขาไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย
เอาจะเถียงเลยนะ
ผมบ่ได้ปะ
ไม่ได้ว่าใส่ไม่ต้องเดี๋ยวนี้นะ เต็มเยอะดีขวดดี กูบอกฟ้าลำบอกนี่เยอะหน่อยเดียว ขวดดีขวดน้อยๆตัว
เอาผมไปกินข้าวกระทานนะพ่อ เอากินข้าวกระทานเด้อ
แก่แล้วครับ ซอยไปคือดูบ้านเฮาเคยกินบ่ลาบแด้ เฮาหาไอ้นั่นตีเฮ็ดนะ ผู้แหลมก่อน
ว้ายกับ
เฮ็ดกับข้าวจนท่วม ลูก
ว้าหมดแล้ว เอาตัวหัน เทมันหมดเลย
ฮะ
เขาปรุงลาบเขาก็ปรุงจนแซ่บแล้วเขาไปใส่หอม นี่คือ ใส่หอมพร้อมกันกับเครื่องปรุงเลยกั้นจน จนแหลเหมือน ปัดส้มมัน
ยอมรับมอบ
นังก้อยพี่น้องเลย
หน่อยปานนั้นบ่เห็นแล้ว
เออมันน้อยพูด มันน้อยสักหน่อยแน่ แกไทยไปเบิ่งหมดเลย
ครับ อืม
มันน้อยพูด
มาต่อยต่อย
มามามา
มาต่อย
มามามาอย่าไปออกโดนไร
ไปทาง
ไทยเนี่ยคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เก่งถ้าบาง